นั่งอยู่ในสนาม
ทิ้งบอลยาวขึ้นมาอ้าวแล้วกิ๊กจังหวะนี้บอลมาเข้าสองเสาตัว ให้มาตรงกลาง แล้วด้านหลังครับตอก เป็นฟรีคิกกันหน่อยนี้อ้าวแล้วเล่นสั้นเลยครับแป้นแล้นให้ตรงกลางไม่ผ่าน ทุ่มมาจิมมี่เบสลูกนี้ไปทางขวาจิมมี่ยัดมาโอ้โหไม่ตรงขอบครับ ทิ้งบอลโด่งขึ้นมากิ๊กเนี่ยเก็บบอลได้ดีครับกิ๊ก โอ้แต่บิ๊กจังหวะนี้จับบอลพลาดเองครับ ให้ย้อนกลับมาเบสตรงกลางก๊อก นัด เบส ให้มาตรงกลางนัด โอ้จังหวะนี้จับบอลหลอกไม่ดีครับแล้วปั๊มบอลกันจังหวะนี้เบสบังอยู่ ใช้ตัวพิงแล้วจังหวะสองยังแก้ได้ครับนัดเอาขึ้นมาทางขวาครับแป้นแล้น ให้มาตรงกลางนัดฝากออกมาทางซ้ายลูกนี้
เล่นไป
โอ้จังหวะนี้น่าจะเป็นแสงหิรัญเสียฟาวครับ จังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับ แต่ว่าสักครู่นี้เปิดปุ่มเข้ามาครับสำหรับแสงหิรัญครับ ฟรีคิกในแดนตัวเองครับทิ้งบอลโด่งมาลูกนี้ยังหม่งทิ้งออกมาได้ครับแถวสองให้มา แล้วแย่ทิ้งลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ
เก่งเล่น
เกอร์ทิ้งโด่งขึ้นมาจ๊อก เก็บบอลจังหวะนี้ยังได้อยู่ทางซ้ายครับบิ๊กจ่ายตามช่องมาแล้วโอ้โหนี่ยังรับได้ดีครับแป้นแล้นจังหวะสองปั๊มบอลกันยังมาเข้าทางของสายนันครับพี่ตั้มขวางออกข้างเลย ยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับจ๊อกพุ่งยาวมากิ๊ก จังหวะนี้นี่ครับยังมาบล็อกได้ดีครับ ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับแสงหิรัญ เปิดลึงมาเอ้าโอ้โหจังหวะนี้ดูครับบอลสุดท้ายยังเข้าซองครับ ทิ้งบอลยาวมาต๊อกโมงจังหวะสุดท้ายปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับแป้นแล้น โอ้ดูครับโดนประกบติดหมดเลยครับให้มาตรงกลางนัด ล็อกเข้าในแล้วเสียฟาวล์ครับจังหวะนี้นี่ครับ เนี่ยกรรมการต้องเตือนเลยครับนี่ครับ แล้วฟรีคิกจังหวะนี้ต้องเน้นแล้วครับสำหรับแป้นแล้นครับ นัด ยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ แล้วยังไงครับ จังหวะนี้กรรมการนี่ครับให้เป็นตั้งเตะอีกครั้งนึงครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาก็เข้าซองครับ เรียบโอ้โหให้บอลจังหวะนี้ไม่ตรงเพื่อนอีกครับ ทิ้งบอลยาวอีกครั้งครับเกอร์ โอ้แล้วจังหวะนี้ก็ขึ้นโหม่งไม่ถึงอีกครับ เบสข้ามฟ้ามาทางซ้ายครับพี่แอม จ่ายมาจ๊อก โอ้ไขว้มาสวยครับ จ๊อก โอ้แล้วดูครับโดนขึ้นมาเพสซิ่งสูงจังหวะนี้เปิดแล้วฉลับ กิ๊กเอาไปแย่งกันเองครับ ให้ออกไปทางขวาเบสเอาแล้วจังหวะนี้ติดเครื่องมาแล้วโอ้โหทำบอลหลุดออกข้างไปก่อนครับ อยากได้เป็นลูกทุ่มทางซ้ายครับ ทุ่มลึกมาบิ๊กมงเช็ดแล้วไม่ตรงเพื่อนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับแป้นแล้นย้อนกลับมาเพียม ทิ้งบอลยาวมาจิมมี่ดูบอลลงสวยแล้วจังหวะนี้ จะให้มาก็ไม่ผ่านอีกครับเอาแต่บิ๊กจับบอลยาวจ๊อก ให้ออกไปทางขวาจิมมี่ ป๊อปยัดมาก็ยังไปติดบล็อกออกข้างครับ เอาแล้วในก่อนจังหวะนี้ย้อนกลับมาไม่ถึงครับแล้วจะสวนกลับกิ๊ก โอ้จะไปไม่ได้ครับนัด ให้มาตรงกลางจ๊อกซ้าย นัด ให้มาทางขวาเอาจิมมี่มีพื้นที่ยิงชันแลบออกหลังครับจังหวะนี้ เตะมุมยกมาเสาสองโอ้โหยิงไม่โดนอีกครับนะ แล้วจะสวนกลับครับแสงดันแต่ไม่ผ่านพี่แอม ดึงแล้วให้มาจ๊อก เบส ขึ้นมาทางซ้ายครับจังหวะนี้แป้นแล้วดูครับโดนลุมอยู่2-3 คนครับเบส จะไปตรงกลางไม่ได้ครับนะโอ้เลี้ยงไปเข้าทางของผู้เล่นสายรันเองครับ ให้ออกมาทางขวาโอ้ตอนนี้แป้นแลนนี่เดินเกมรุกหนักเลยครับ โอ้จ่ายมาก็ไม่ดีครับโอ้แล้วดูครับเกี่ยวไป นอกกรอบให้มาตรงกลางบิ๊กยิงไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหนี่ออกไปเยอะเกินไปครับเมื่อสักครู่ครับเกือบจะเสียตำแหน่งครับ ทิ้งบอลโด่งออกมาทางขวาโอ้จังหวะนี้จับบอลหลุดออกข้างเองครับ ทุ่มลึกมาอ้าวแล้ว จังหวะนี้หลุดขึ้นมาทางซ้ายยิงโอ้โหไม่ได้ครับ แต่ว่าสักครู่กิ๊กหลุดขึ้นมาทางซ้ายนี่โล่งๆเลยครับโอ้ยิงตามน้ำตรงนี้ก็ บอลสุดท้ายหลุดออกหลังครับเป็นตั้งเตะครับ เอาแล้วจังหวะนี้แถวสอง โอ้โหจังหวะจะหลบไม่ได้ครับแล้วกรรมการ ให้ฟาวล์กับแสงหิรัญครับเราเล่นเร็วเลยครับจังหวะนี้กิ๊ก บิ๊กโอ้เกี่ยวบอลหลอกสวยครับ แล้วยิงปัดได้จังหวะสองเรียบร้อยครับ โอ้โหจังหวะแรกลูกแรกนี่ super save แล้วครับจังหวะสองตามไม่ทันจริงๆครับเตี้ย โอ้จังหวะแรกนี่ถือว่า super save ได้ก็ต้องบอกว่า สุดๆแล้วครับ โอ้ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เตะมุมมาโอ้โหแล้วได้ขึ้นโขงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับกิ๊ก โอ้โหจ่ายมาไม่ดีครับเบส แล้วดูจังหวะนี้ครับบิ๊กไปทางขวาหลุดขึ้นมา แล้วยิงลูกนี้ก็ยังล้มตัวปัดทิ้งออกหลังไม่ได้ครับแล้วจะมีเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับด้านข้างสนามครับ เตะมุมจังหวะนี้แสงหิรัญยัดมาเสาแรกไม่ผ่านครับจังหวะสองนัด โอ้โหแล้วปั๊มบอลหลุดออกข้างได้บอลทุ่มด้วยครับแสงหิรัญ แล้วจะเปลี่ยนเอาจ๊อบออกมาครับตอนนี้สำหรับแสงหิรัญครับ เบสเก็บบอลได้ทางด้านขวามองขึ้นหน้าหลบสวยจังหวะนี้เข้าพวดเลยครับสองคนแล้วคลายบอลมาทางขวา จิมมี่ยิงโอ้โหก็ยังไม่ตรงกรอบอีกครับวันนี้บอล แถวสองของแป้นแล้นนี่ดูยังยิงไม่ค่อยตรงกรอบเท่าไหร่ครับ หลายๆครั้งนี่ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับ เกอร์เปิดเปลี่ยนแกนออกมาทางขวา ดูดบอลลงสวยครับฟิล์ม ให้มาพุทธ เอาแล้วจ่ายมาไม่ดีจังหวะนี้จะสวนกลับมา โอ้โหเว้ยก็คืนบอลหลุดเท้าอีกครับ เจอเอาโหแล้วจ่ายมาสวยจังหวะนี้ขึ้นมาทางซ้ายบิ๊กสับหลอกอยู่แล้วซ้ายสุด จ่ายมาตรงกลางก็โอ้โหเสียบอลแล้วจะสวนกลับขึ้นมาโอ้โหจ่ายขึ้นมาก็ไม่ดีครับ จังหวะจะสวนกลับยังจ่ายบอลกันไม่ค่อยแม่นครับ
บอลอีกใบหนึ่งเจอป่ะ เล่นไม่เตะ
แล้วจังหวะนี้มาได้ฟรีคิกครับ เอาแล้วฟรีคิกจังหวะนี้อยู่ที่บอลเป็นนัดครับ วิ่งโอ้โห ลูกนี้มอสได้บอลเยอะไปนิดนึงครับนัด สิงบอลยาวขึ้นมากิ๊กพักอกลงให้เพื่อนแล้วให้มาบิ๊ก แล้วนี่จับบอลแล้วไปโดนแขน แป้นแล้น จะโต้เร็วขึ้นมาซ้ายนัดให้มาตรงกลางไม่ถึงป๊อกอีกครับแล้ว เก็บบอลกลับมาได้ เอาแล้วเนี่ยบอลมาตกใส่หลังแล้วลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับแป้นแล้น จิมมี่ยัดมาตรงกลางป๊อกจับบอลไม่อยู่อีกครับแล้วฟิล์มกระโดดมาลูกนี้กิ๊ก โอ้แล้วจังหวะนี้ฟาวครับมาจากด้านหลังครับ โอ้แล้วฟรีคิกจังหวะนี้หน้ากรอบเขตโทษครับก็เล่นลูกสูตรไม่ผ่านครับดักบอลได้ ต๊อก โอ้กระดกมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับ แล้วจังหวะนี้เป็นลูก ตั้งเตะครับ เล่นสั้นครับ จิมมี่ ให้มาตรงกลาง นัด เบสขึ้นมาทางขวาแป้นแล้น เอฟยืนกันอยู่ใกล้ๆจ่ายลำบากครับแป้นแล้นเอาจังหวะนี้นัดเข้าซ้ายแล้วลองส่องไกลก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับตอนนี้ด้านข้างสนามครับ ถอดกิ๊กออกแล้วครับสำหรับแสงหิรัญครับส่งบอสลงมาครับ ทิ้งบอลยาวมาก็ยังไม่ผ่านครับตอนนี้แต่ว่าจับบอลหลุดออกข้างไปเองครับ โอ้โหแล้วจ่ายจังหวะนี้ครับออกข้างครับแสงหิรัญเสียเป็นลูกทุ่มให้กับแป้นแล้นทางด้านขวา ย้อนกลับมาพี่แอม ยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับ แป้นแล้นพี่แอมทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ต๊อก ให้ออกมาทางขวานัด โอ้แล้วบิ๊กจะลุยจังหวะนี้ยังเตะฉลับออกข้างไปได้ครับ ทุ่มลึกมา บีม แล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ให้ออกมาทางขวาแป้นแล้นตรงกลาง ป๊อปเก็บบอลแล้วจะกระโดดลูกนี้ก็ไม่ได้ครับยังเก็บได้ตรงกลางโอ้แล้ว จับบอลยาวเกินไปครับ จิมมี่ยิงไกลติดพวกเดียวกันเองอีกครับจังหวะสองยังกลับไปแย่งมาได้ครับจิมมี่ให้ออกมาทางขวาเบส ไม่แล้วจะลุย 2-3 คนตรงกลางไม่ได้ครับ หนึ่ง ย้อนกลับมาบีม ซ้ายโอ้โหถ้ารู้ช่องมาบอลลูกนี้ก็จับบอลไม่ถึงอีกครับ เทียมให้มาทางซ้ายบ๊อบ
ไม่เตะนะไม่เตะนะ
โอ้แล้วจังหวะนี้กระแทกจากด้านหลังครับกรรมการให้ฟาวล์
เบมดูกำแพงให้มันด้วย เบสตัวนอกตัวเบส
ให้มาแล้วลูกได้ลูกสูงจังหวะนี้โอ้โหจับบอลไม่ได้ครับ สำหรับเกมในคู่ต่อไปจะเป็นเกมระหว่างยามินกับโตเจริญฤทธิ์ครับยังไงถ้ายามินกับโตเจริญฤทธิ์มาถึงสนามแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยครับ อย่าเพิ่งมาดูบอลจนเพลินครับ มาถึงแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับเดี๋ยวยังไงจบจากคู่นี้จะได้ลงไปวอร์มกัน ก่อนเริ่มเกมการแข่งขันครับ
ไม่โดนจังหวะสุดท้ายโดนเราเนาะ
บิ๊กให้ออกมาทางขวาเรายัดมาจังหวะนี้ยังสกัดทิ้งออกมาได้ โอ้ยิงสวนลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังเนี่ย2 นาทีครับ ให้ออกมาทางขวาแฟนแลนด์จ่ายมาก็ แล้วกรรมการให้เป็นแฮนด์บอลครับจังหวะนี้ ฟรีคิกครับสำหรับแป้นแลนครับ วิ่งมาแล้วจิมมี่ยิงลูกนี้ทันแหลบออกหลังครับยังได้เป็นเตะมุมครับ โอ้ยัดมาเสาแรกยังเตะทิ้งมาได้ครับแถวสองยังเก็บได้พี่แอมย้อนกลับมาเบส ให้ออกมาทางขวาก๊อก ขวาสุดบล็อกเราจับบอลแรกไม่ดียิงฉลับออกหลังยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ เราเตะทิ้งออกมาได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับสำหรับแป้นแลน นัดจับผิวหลบจังหวะนี้ไปได้ด้วยครับเรายิงโอ้โหยังไม่ผ่านตัวบล็อกอีกครับมงทิ้งออกมาเบสออกขวาก๊อกขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเตี้ยเคาะมาทางซ้ายพี่แอม
ระวังระวังน้องระวังระวังระวัง มาครับมา
จังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับเข้ามาจากด้านหลังครับเมื่อสักครู่
เล่นเล่นเล่นถอยไป
ทิ้งบอลยาวลึกมาแล้วโอ้โหลูกนี้ยังปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับ ยังคงได้เป็นลูกเตะมุมแล้วจังหวะมันคู่เนี่ยไม่ไว้ใจก็ต้องปัดทิ้งเอาไว้ครับ เปิดลึกมาแถวสองยังเก็บได้ครับแป้นแล้นแตะลอดขามาเบสแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับแล้วบอสโอ้โห จ่ายลูกนี้ก็แรงเกินไปอีกครับแม่ เปิดลึกมาแล้วแต่จังหวะนี้ก็เข้าซองครับ เล่นสั้นครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามนิดนึงครับ เนี่ยขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามนิดนึงครับ ยังไงจังหวะในเกมอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างครับเดี๋ยวยังไงหลังจบเกมครับเดินมาจับไม้จับมือกันนิดนึงครับ
I came to Spain and I started football team. I thought to myself, what the fuck?
ยังไงต้องขอขอบคุณครับผู้เล่นทั้งสองทีมครับจังหวะหนักเบากันในเกมก็เนี่ยครับหลังจบเกมก็เดินมาจับไม้จับมือขอโทษกันครับ